ส่วนน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูภารกิจของหน่วยขึ้นตรงของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะ ในการป้องกันชายแดนเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติจะเป็นอย่างไร ติดตามได้จากน้องฟ้าเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารค่ะ ตอนนี้ค่ะฟ้าอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ ข้างหลังที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือแม่น้ำโขงค่ะ ซึ่งขั้นกลางระหว่างไทยกับสปปลาว พื้นที่แห่งนี้ค่ะ เป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะ วันนี้ฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปดูภารกิจในการป้องกันชายแดนของพี่ๆทหารนะคะ ว่าเป็นอย่างไรจะสนุกและตื่นเต้นขนาดไหนตามฟ้าไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะไปกัน กองร้อยเคลื่อนที่เร็วเป็นหน่วยขึ้นตรงของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี รับผิดชอบพื้นที่ 6 อำเภอของจังหวัดเลย ประกอบด้วยอำเภอนาแห้ว อำเภอด่านซ้าย อำเภอภูเรือ อำเภอท่าลี่ อำเภอเชียงคาน และอำเภอปากชม และยังเป็นกองหนุนให้กับกองกำลังประจำถิ่น พื้นที่ปฏิบัติการส่วนใหญ่เป็นป่าภูเขาสลับกับพื้นที่ทำการเกษตรของชาวบ้าน มีภูเขาที่สำคัญคือภูทอก อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 500 เมตร สามารถตรวจการได้ 360 องศา ปฏิบัติภารกิจในทุกพื้นที่ของจังหวัดเลย สามารถใช้เวลารวมกำลังได้น้อยที่สุด สามารถไปถึงพื้นที่ได้เร็วที่สุดอีกด้วย เพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที โดยเฉพาะปัญหาด้านยาเสพติด เมื่อได้รับรายงานว่ามีขบวนการขนยาเสพติดล็อตใหญ่ หน่วยจะรีบดำเนินการเรียกรวมกำลังเพื่อไปสกัดกั้นไม่ให้ยาเสพติดหลุดรอดเข้ามาในพื้นที่ตอนในได้ พร้อมประสานกับภาคส่วนในพื้นที่เพื่อนำไปสู่การจับกุมได้ในที่สุด
เรามีการทำงานร่วมกันนะครับของ ฝ่ายปกครองหน่วยความมั่นคงในพื้นที่ทุกส่วนครับอย่างทหารเรืออย่างเงี้ย เราก็จะรับผิดชอบพื้นที่ที่เป็นพื้นดินนะครับส่วนพื้นที่บริเวณน้ำเราก็จะมีการวางแผนร่วมกันมีการประชุมร่วมกันทุกสัปดาห์มีการประชุมประจำเดือนครับที่จะเชิญทหารเรือและก็ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับมาวางแผนร่วมกันเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่อำเภอเดียวกันนะครับเพื่อที่จะได้เกิดความประสานสอดคล้องและก็มีความเข้มแข็งในการปฏิบัติงานมากขึ้นครับ
ควบคู่ไปกับการพัฒนาพื้นที่หมู่บ้านตามแนวชายแดนเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งทั้งในด้านการช่วยเหลือประชาชน ในด้านการแพทย์ มอบสิ่งอุปโภคบริโภค ถุงยังชีพ ทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อพัฒนาพื้นที่ที่อยู่ห่างไกล ตลอดจนการสร้างการรับรู้ถึงโทษของยาเสพติดให้กับเด็กในพื้นที่อีกด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันในทุกมิติให้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น สามารถเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนได้ในทุกโอกาส ตามนโยบายของกองทัพบก และนี่นะคะก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของภารกิจในการปกป้องชายแดนของพี่ๆทหารค่ะ ซึ่งพี่ๆทหารเหล่านี้นะคะ ก็ได้ปฏิบัติภารกิจด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทและเสียสละ เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาตินะคะ ให้มีความเข้มแข็งและมั่นคงค่ะ หมดเวลาของรายการน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารแล้วนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ